มาทำ pattern กระโปรงกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำ pattern กระโปรงของข้าราชการ ซึ่งจะเป็นกระโปรงที่สอบนิดหน่อยนะคะ ใส่กระเป๋าด้านข้าง แล้วก็ติดซิปด้านหลัง ผ่าด้านหลัง ใส่ขอบเอว ซึ่งท่านผู้ชมขอมาค่ะ ก็ให้กดรอย pattern กระโปรงมาตรฐานที่เคยสอนไว้นะคะ ให้กำหนดความยาวตามต้องการประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ กระโปรงข้าราชการจะไม่สั้นจะเกือบเกือบถึงหัวเข่าเลยค่ะ แล้วก็เมื่อได้แบบนี้นะคะ โดยที่ใน pattern มาตรฐานได้บวกสะโพกหลวม แล้วก็จะทำเป็นเอวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะย้ายไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะได้ สะดวก หันไปแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้า กำหนดความยาวตามต้องการนะคะ แล้วก็เกล็ดก็เรียบร้อย ชายกระโปรง เก็บเข้านะคะสองเซนติเมตร แล้วก็จากเส้นสะโพกล่าง ให้วัดลงสี่เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกึ่งกลางหน้า ให้วัดลงหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นนิดๆค่ะ ส่วนนี้ก็ปิดเกล็ดนะคะ ถ้าเส้นไม่สวยก็โค้งใหม่ค่ะ ส่วนของกระเป๋าวัดลงสี่เซนติเมตร ปากกระเป๋า สิบสองเซนติเมตร แล้วก็วัดลงอีกสามเซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ วัดมา สิบสามเซนติเมตร เราก็ตีเส้นขนานลงมาค่ะ จากเส้นสะโพกล่าง ก็ให้วัดลงมาอีกสามเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนนี้ก็ประมาณสักสิบสองครึ่ง ส่วนนี้ก็โค้งลงมาเป็นกระเป๋านิดหนึ่งค่ะ ส่วนชิ้นหลัง ชายกระโปรงก็วัดเข้าสองเซนติเมตร จากจุดนี้ ก็วัดลงสี่เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นไปที่ ชายกระโปรง แล้วก็จากกึ่งกลางหลังให้วัดลงหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ปิดเกล็ด แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ โค้งมาที่เส้นข้างตัว ในส่วนของกระเป๋าก็ให้กดรอยแยกออกมานะคะ ส่วนนี้ก็ติดเข็มหมุดไว้ แล้วก็ตัดตามที่วาดเลยค่ะ ชิ้นหลังก็ปิดเกล็ด ในส่วนของขอบเอวก็ทำขอบเอว สามเซนติเมตร ตัดผ้าแข็งค่ะ สามเซนติเมตร แล้วก็ให้บวกเผื่อ ติดตะขอไป สามเซนติเมตร ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของขอบเอว ในส่วนของกระเป๋า ในส่วนของกระเป๋าก็ให้กดรอยแยกออกมาค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนสันทบ แล้วก็กระดาษก็วางเป็นสันทบ แล้วก็กดรอยแยกออกมาค่ะ ในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังจะผ่านะคะ จากเส้นสะโพกก็วัดลงประมาณ สิบห้าเซนติเมตร ชิ้นหลังเวลาวางผ้าก็วางผ้าสองชิ้น เพราะว่าซิปอยู่ด้านหลัง ในการใส่ซิปด้านหลัง ส่วนนี้นะคะ ให้วัดเข้าอีกนิดหน่อยเหมือนกันค่ะ สัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนติเมตร เพื่อที่จะใส่ซิป อาจจะใส่ซิปซ่อนหรือว่าซิปธรรมดา ส่วนนี้ก็เก็บนิดหนึ่งนะคะ เก็บนิดเดียวเพื่อที่จะได้เข้าเป็นรูปร่างสวยค่ะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขอบเอว ซึ่งเป็นผ้าขอบแล้วก็ตัดออกมานะคะ ชิ้นหน้าเวลาวางผ้าก็วางผ้าเป็นสันทบ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ ในส่วนนี้ในส่วนของ ชายกระโปรงก็เวลาเผื่อเย็บให้ตีเฉียงออกนะคะ เวลาพับผ้าจะได้ไม่ขาดหาย ซึ่งคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ